รู้ไว้ใช่ว่า
คุณผู้ฟังเคยสงสัยไหมคะว่าสัตว์แต่ละชนิดสามารถสื่อสารกันในฝูงได้อย่างไร มีภาษาเฉพาะกลุ่มเหมือนกับมนุษย์หรือไม่ ในความเป็นจริงแล้วสัตว์บางกลุ่มสื่อสารกันโดยใช้คลื่นเสียงเช่นโลมาค้างคาว แต่สัตว์บางกลุ่มสื่อสารกันด้วยท่าทางอย่างเช่นการเต้นของผึ้งค่ะ ข้อมูลจากสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหรือสสวท อธิบายว่า ผึ้งเป็นสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่มีการสื่อสารซับซ้อนที่สุดชนิดหนึ่ง การเต้นของผึ้งจะคล้ายๆกับการเดินอย่างมีจังหวะมากกว่า การเต้นของผึ้งมีสามแบบแต่ละแบบมีรูปแบบต่างกันคือ การเต้นรำแบบวงกลมจะใช้แสดงถึงพิกัดของแหล่งอาหารที่อยู่ในรัศมีไม่เกินสิบเมตร ถ้าแหล่งอาหารมีความอุดมสมบูรณ์ผึ้งสอดแนมจะเต้นรุนแรงและเร็ว ถ้าน้ำหวานมีน้อยผึ้งจะเต้นช้าและระหว่างเต้นก็จะสำรอกน้ำหวานออกมาให้ผึ้งงานได้ชิมเพื่อจะได้ตามหาที่มาของกลิ่นน้ำหวานนั้นต่อไป ส่วนการเต้นเป็นเลขแปดจะใช้แสดงระยะแหล่งอาหารที่อยู่ในรัศมี สิบถึงหนึ่งร้อย เมตร ด้วยความเร็วของการเต้นและองศาของเลขแปดที่ทำมุมกับดวงอาทิตย์ ยิ่งเต้นเร็วแปลว่าแหล่งอาหารอยู่ใกล้ เต้นช้าแปลว่าไกล และแบบสุดท้าย การเต้นแบบส่ายท้อง ใช้สื่อสารตำแหน่งของแหล่งอาหารที่อยู่ไกลกว่าร้อยเมตรขึ้นไป ลักษณะการเต้นแบบนี้ท้องจะส่ายไปมาโดยผึ้งจะวิ่งซิกแซกเป็นเส้นตรงก่อนและวนซ้ายครึ่งรอบวงกลม จากนั้นจะซิกแซกย้อนกลับทางเดิมก่อนจะวนขวาอีกครึ่งรอบวงกลมเป็นอันเสร็จสิ้นการเต้นหนึ่งรอบ จำนวนรอบและความเร็วในการเต้นจะเป็นตัวกำหนดระยะทางของแหล่งอาหารกับที่ตั้งของรัง ส่วนตำแหน่งการเต้นและองศาของการเต้นที่ทำมุมกับดวงอาทิตย์ จะเป็นตัวบอกทิศทางระหว่างแหล่งอาหารและที่ตั้งของรังนั่นเองค่ะ
ติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ในรู้ไว้ใช่ว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์หลังหกโมงเย็นนะคะ